ตอนนี้เรามาอยู่หน้าหน้าร้านวุ้นไมโลนะคะ
คุณวุ้นโมไรวุ้นโมไร
ใช่
อ๋อวุ้นโมไ
วุ้นโมไร
วุ้นโมไล
ร
วุ้นไมโร
อ๋อโมไรไมโล
เดี๋ยวจะมาดูไอเดียแบบชี้ๆกัน
ใช่ ใช่ เพราะว่าคนสวยเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ
แล้วหน้าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้
แม้ว่าจะดูว่าเหมือนขายยำแต่จริงแล้วขายของหวาน
อารมณ์ประมาณนั้น
สุดเด้อ
เออ
อ๋อ
นี่
หน้าตาน่ากิน
เป็นงงนะ
มีมีรสชาติอะไรบ้างนะ
อ่าเป็นมีคอนเฟกต์มีโกโก้คานเปล่าอะไรดีจ้าท็อปปิ้ง
อ๋อ มีท็อป
โกโก้
อ่
ปิ้ง
โกโก้คันดีกว่า
าได้เลย
คือของน้องเขามีวุ้นไมโล วุ้นชมพู
เดี๋ยวเราจะมา test กันว่า
วุ้นนมเขียว
ปังไม่ปัง
โอ้
แต่อันนี้เป็นนมชมพูนะ
ท็อปปิ้งสามอย่าง
วันนี้หมดไม่ทันใช่อันนี้ก็กระไรสิบตั้งแต่สิบโมงเช้า
เออ ค่ะ ขายดี ขายด
ใช่
ี
ขอบคุณมาก
ไม่แพงด้วยน้องขายแค่สี่สิบเก้าบาทเอง อันนี้อยู่ตรงโซนไหนนะ
ตรงเอ็นยี่สิบหกหน้าสหกรณ์จ้ะหน้าสหกรณ์มอเกษตรมาได้เลย
โอ้ใครอยากมาอุดหนุนก็แวะมาหาน้องคนสวยได้เลย
ได้เลยนะเออปังมาก
อย่าลืมชื่อร้าน อย่าลืมชื่อร้าน
วุ้น
ซื้อสามกล่องเอาแม่ค้าไปเลยแถมแม่ค้า
โมไร
เออ
สุดดี
แต่แม่ขา
วุ้นโมไล
ขอของน้องมิโรดหน่อยพี่แกของมิโรด
อืมนะ
ขายแบบเทอะเนี่ยครับเทอะแบบปิดร้านอะเทแบบเทไปเลยอะ
รส
แบบเทแบบไม่แคร์อะ
กระหน่ำกระหน่ำ
จริงจุดนี้ เออ
เดี๋ยวมาดูว่าแม่ค้าให้แบบว่าล้นมาก
อุ่นล้นม
เออ
ล้น
บอก
าก
มาก
เลยพี่แบงค์ก่อนเครื่องเลย
ปังสุด แบบน่ากินมากอ่ะ
ออกไหมเนี่ย เออ ออกไหมเนี่ยโอ้จุดนี้
ดูความมัวไลของเขานะ
เออ
เออ ยั่ว
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ใส่นมแล้วนึ่ง
ยูว่า
เออใส่นมยังไงนะ
ใส่นมแล้วอ๋อ
ก็คือโปรโมชั่นช่วงนี้
สุดดีเออ มาตอนใกล้จะแบบก็จะแบบ energy เต็มที่เออ
เออ
สุดดีเออ มันปังนะเออกินวันนี้แต่ขาพรุ่งนี้เลยค่ะ
โอ้ย
หวานหวาน
โอเค
หวานแหละ
จะหวานเนี่ยแต่แบบพอแม่ค้าเสิร์ฟก็จะเผ็ดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออเออ
โอเค นะ
อ่า
เท่าไหร่อ่ะสี่สิบเก้าบาทจ้า
อืมสิบเก้า
ได้
ราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวเรามาดูกัน
บาท
เอา
ว่าเป็นยังไงบ้างมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ
เอ้ นี่หน้าตาสวย
เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเนื้อเป็นยังไงดุยดุยนุ่มๆเห็นไหม
นุ่มๆนิ่มๆใช่
วุ้นวุ้นๆนุ่มๆ
ชุ่มชุ่มฉ่ำ
แต่งแต่ง
เออ
โอ้ย
สวยเหมือนแม่ค้านี่แหละ
หนึ่งกลุ่มเลย
ก็ฝากร้านนี้กันด้วยแล้วกัน
เออ
อ่า
วุ้นโมไล
ได้ จ้า
ใครมาก็แวะมาตรงนี้
ขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณนะคะ
แต่มีโอกาสอยากให้ได้ชิมไมโลนะ
โอเค
ได้
อันนี้ก็จะเป็นนมเย็น
เดี๋ยวมาชิมโชว์กันดีกว่า
อ่ะ
เลย
ชิมชู
อ่าเชฟว่าไงคะเชฟ
เนื้อ เนื้อแน่นๆ
โอ
เหมือน
กัดแล้ว
้
แม่ค้าไหม
นุ่มๆ
เหมือนแม่ค้า
เออ
สุดดี
ไหม
ได้กลิ่นของน้ำแดงหวานๆแล้วก็มีนมราดอย่างเงี้ย
โอ้
โอ
อร่อยมาก
้
คิปปิ้งนะคิปปิ้งนะละลายในปาก
อร่อยสุดแต่แพ้นมแม่ค้า
โอเค
ใช่ไหม
ฝากร้านนี้อีกทีหนึ่ง
เออ
จ้าวุ้นโมไรนะจ๊ะ
วุ้นโมไร เฮ้ยบ๊ายบาย
ไปนะคะ